สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้กอล์ฟก็อยู่ที่งานนะครับ เพื่อพามาชมนะครับรถที่เปิดตัวใหม่ล่าสุดของทางฟอร์ดนะครับ ก็เป็นตัว Open Cab นะครับ เอ็กซ์ แอล เอส นะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับ เปิดราคามานะฮะได้ เร้าใจจริงๆนะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทสำหรับแคปยกสูงนะครับเกียร์ออโต้นะฮะตัวนี้มันออกมานะครับ เป็นรุ่นระหว่าง เอ็กซ์ แอล Plus กับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ เป็นตัวระหว่างกลางเลยนะครับ แล้วเราจะยกเลิกรายการผลิต เอ็กซ์ แอล ที เลย เอ็กซ์ แอล ที จะเหลือแค่แคป สี่คูณสี่ นะครับ ตัวเดียวเท่านั้น เนาะอ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพามาชมนะครับ เดี๋ยวจะพามาชม ตัวนี้นะครับก็ Next Gen Ranger นะครับ Open Cab เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Single Turbo เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะฮะ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย เจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เนี่ย เราไหม เนาะ ไม่ต้องซื้อกระบะเกียร์ออโต้ราคา แปดแสน แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราผมมาพามาดูนะว่า ส่วนไหนต่างกับตัว เอ็กซ์ แอล ที ส่วนไหนต่างจาก เอ็กซ์ แอล Plus อ่ะ ถ้าดูจากข้างนอกไงครับ มันต่างจาก เอ็กซ์ แอล Plus มากมายเลยนะฮะ ต่างจาก เอ็กซ์ แอล Plus มากมาย เอ็กซ์ แอล Plus มัน เจ็ดแสนเก้าพัน บาท ใช่ไหมครับ อ่ะ มาดูต่างกันยังไงนะครับ ไฟหน้านะครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะ แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี ซึ่งแน่นอนครับ เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยเป็น เอ่อ Multi Reflector ธรรมดานะครับ อ่ะ ตรงนี้จะต่างกันนะ ตัวนี้มีไฟวิ่งกลางวันนะครับ อ่ะ ไฟตัดหมอกครับ มีมาอยู่แล้วนะครับ นี่ เห็นไหม อย่างนี้เหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลย นะครับ เหมือนมากๆ กันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถก็เหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลย มีห่วงลากนะครับ ด้านหน้าฝั่งซ้ายตัวเดียวเหมือนกันนะฮะ อ่ะมาในส่วนของตัวกระจังหน้านี้คือเปลี่ยนไปแล้วนะครับ กระจังหน้า เอ็กซ์ แอล ที มันจะเป็นแบบโครเมียมเนาะ ตัวนี้มันเป็นดำนะครับ ตัดเทา นะครับ ดำตัดเทาจริงๆเป็นสามสีเลยนะ ดำเงา สีเทา ดำด้าน นะครับ เห็นไหม ตรงรังเนี่ยตรงพิกเซลมันเป็นดำด้านนะครับ ด้านนอกกรอบนอกเป็นดำเงา คาดกลางด้วยโลโก้ฟอร์ดสีเทานะครับ อ่ะ ไปดูต่อนะครับ อ่ะ คิ้วล้อนะครับ เหมือนกัน มันเหมือนกันทุกรุ่นแหละ นี่เห็นไหม เป็นดำด้านนะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นแม็กสิบเจ็ด แม็กสิบเจ็ด ลายเดียวกันนะครับ เป็น Bridgestone นะครับ เป็น Dueler เหมือนกัน นะ สเปคยางทุกอย่างเท่ากันนะฮะ แก้มก็เทอร์โบนั้นนะครับ ตัวนี้ครีบระบายความร้อน กระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ อ่า มือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับถ้าเป็น เอ็กซ์ แอล Plus เนี่ยมันจะเป็นดำด้านถูกไหมพวกนี้มันจะเป็นดำด้านเนาะ อ่าตัวนี้มันก็จะเหมือน เอ็กซ์ แอล ที เลยเห็นไหม บันไดนะครับมีบันไดเหยียบมาอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็ ไปเร็วนิดนึงเนาะ liner มีมาตรงนี้เป็นขอบหลังมีมาเหมือนกัน นะครับมีมาเหมือนกัน มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูมุมกว้างหน่อย วันนี้พอถ่ายได้ครับวันนี้พอถ่ายได้ตอนแรกว่าจะไปถ่ายแบบละเอียดที่โชว์รูมก็ มาดูแล้วว่าถ่ายได้อ่ะนี่นะครับ ขนาดมิติตัวรถเท่ากัน ไฟท้ายครับ เป็นโคมแดง เป็นโคมแดงเหมือนกันนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามเหมือนกันมีกล้องฝังที่โลโก้เหมือนกันนะครับแล้ว เอ็กซ์ แอล เอส มีกันชน ท้ายติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เดินอย่างเงี้ยถ้าเนี่ยดูอย่างเงี้ยถ้าไม่เห็นป้ายคำว่า เอ็กซ์ แอล เอส ก็ เอ็กซ์ แอล ที อะครับนะครับต่างกันภายนอกต่างกับ เอ็กซ์ แอล ที แค่กระจังหน้าต่างกับ เอ็กซ์ แอล Plus ทั้งหมดเลยเพราะว่า เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีกันชนท้ายถูกไหมอ่า เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีบันไดเหยียบนะครับอ่า เอ็กซ์ แอล Plus ไม่มีไฟหน้า แอล อี ดี Multi Reflector ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับอ่ะก็ต่างกัน มันจะต่างกันกับ เอ็กซ์ แอล ที ภายนอกอีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้มันไม่มี smart key นะ ไม่มี smart key นะครับ เอ็กซ์ แอล ที เป็น smart key มาตัวนี้ไม่มีนะ เปิดเปิดมา ทรงตู้กับข้าว นี่เป็นทรงตู้กับข้าวกว้างขวางนะครับอ่าเป็นทรงตู้กับข้าวแอร์แบ็กคู่หน้าครับ มาดู ปรับ ปรับมุมกระจกเป็นไฟฟ้าพับมือ นะครับพับมือนะ นะฮะนั่นเท่ากับว่า ถ้าจะพับกระจกต้องไปเอามือดันจากข้างนอกนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้า นะครับ ซื้อไปเดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นเบาะหนังนะครับ ที่วางแก้วไม่มีเพิ่มได้นะครับกุญแจเป็นกุญแจไข ไฟหน้าเป็นอัตโนมัตินะครับเปิดไฟตัดหมอกได้นะครับมีระบบเลี้ยวให้เพราะหักพวงมาลัยปุ๊บเดี๋ยวไฟตัดหมอกก็ติดมี เอ่อหรี่ไฟหน้านะครับปรับไฟหน้าสูงต่ำ พวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทาง นะนี่ นะครับ ควบคุมพวก multifunction มีข้อมูลการขับขี่มีนะครับจอแปดนิ้ว นะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนมีที่หน่วง นะฮะแล้วก็กระจกตัวนี้นะครับเป็นปรับมือ จอกลาง สิบนิ้ว Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass นะครับ ตัวนี้นะก็ สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับเกียร์ออโต้เนาะแล้วก็ รองรับโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ ยู เอส บี Type A Type C นะครับมีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีปิดเรื่องของ อี เอส พี ที ซี เอส นะครับถ้ากับคันนี้มีมานะ อี เอส พี ที ซี เอส นะผมบอกเลย ราคาขนาดนี้มีขนาดนี้เลยนะเกียร์นะครับเป็น อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้ที่หัวเกียร์ด้วยนะครับเลือก limit เกียร์ได้นะครับ ดูราคาสินะครับราคาเล้าๆนะฮะ อ่ะ ก็ ยังไงก็ ท่านใดชอบนะครับสนใจรุ่นนี้โทรมาได้เลยนะครับ ยังไงฝากลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะครับก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ